สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนหมอลำที่ติดตามทางช่อง YouTube ฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official ครับพี่น้องที่ติดตามทางเพจ Facebook ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์แฟนเพจแล้วก็ฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official นะครับผม มาจอดเรียงแถวกันดีแถวพี่น้องครับ นี่มาหอดจอดถึงแล้ว เจ้าในโฮมครับพี่น้อง ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ครับฝนตกๆที่แรกพอดีจอดรถอยู่ตรงริมๆนั่นนะครับ ปรากฏว่าสวยมากแดดจะออก <laughs> สวยมากแดดจะร้อน ก็เลยเปลี่ยนหม่องนั่งครับ โอ้เปลี่ยนหม่องนั่งเพราะว่าเปลี่ยนหม่องจอด ที่แรกอยู่ข้างจันเบิดนี่แหละครับนี่มันแดดแห้ง แอร์ทำงานหนักพอดีก็เลยยับเข้ามาอีกจักหน่อยครับผม อันนี้รถน้องเบียร์รถอาจารย์เบิร์ดนะครับเนาะ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์วุ่นๆอยู่นี่ครับ นี่แหละครับเพิ่นกับนอนแอร์คือกันนั่นแหละครับก็พอดีทวีศักดิ์ แต่ว่าเพิ่นนอนแอร์รถ ผมนอนแอร์บ้านเอา ว่านะ รถบัสหมองอยู่หมองเศร้าเฮาเนาะ อัปเดตสถานการณ์ตัวพี่น้องบัดที่นี่ นอนซืนแล้ว บ่แม่นซืนปานใดดอกแดดส่องตาก็เลยตื่น อุ้ยตลาดลองมาซิเออ อยู่นี่แหละพี่น้องครับ หมองเฮาสิทำการแสดงมื้อแลงอุ้ย พูดนะครับ แปดโมงกว่าๆเด้อพี่น้องครับตอนที่ผม ถ่ายคลิปวิดีโอพุ่นนะโอ้ยเพิ่นก็นอน ดีตัวละเนาะเพิ่นได้ไฟมาแต่ไสเนาะคือต่อมาพุ่นนะ ศิลปินเฮากับพุ่นพัก อยู่ในอัน ตามล็อกนะครับเนาะตามล็อกพุ่นนะ ในล็อก ห้องน้ำฟังพุ่นก็มีเด้อครับ นี่แหละเห็นบ่ ผิดแต่ว่าดีแต่ว่าพื้น มัน ซุ่มๆเนาะครับเนาะมันก็สิบ่ร้อน อ้าโธ่ โอ้ตลาดอยู่หม้องนี้ บ่ทันได้มีครับสงสัยสิเป็นยามแลง นี่ คือปรากฏเห็นรถไอ้การใช้พี่น้องครับเราอยู่สักสองพูนพุ่นพุ่นพุ่นพอแหลมพอแหลมอยู่ไกลๆพุ่นนะ ซูมกันนะซูมพอแหลมกันนะ พุ่นรถพอแหลมครับจอดอยู่ห่มไผ่พุ่นครับ สิเย็นจ่อยๆอยู่ดอกฟังทั้งพุ่น นี่ อัปเดตสถานการณ์ สายๆมาพี่น้องครับ สายๆมาแดดกะร้อน ศิลปินกะบางส่วนก็ยังอยู่เทิงรถอยู่ครับ ยังนอนอยู่เทิงรถก็มีนะครับผม บางส่วนก็ลงมาข้างล่างแล้ว หาหม้องอยู่หม้องเซาแล้ว สถานที่จังพี่น้องเห็นนี่แหละครับบ่ต้องเป็นห่วง กว้างคักกว้างแน่คักซะ โอ้ อันนี้เป็นโรงแรมเด้อพี่น้องครับ เป็นโรงแรมอยู่ข้างๆสิเล่นได้แบบใดก็จั่งท่าเบิ่งนะครับ อันผมเบิ่งแล้วว่าอันเพิ่นว่าทีมงานใจเกินร้อยก็มาเล่นอยู่ว่าซั่นว่า แสดงว่าบ่มีปัญหาหยังนะครับ โอ้ทางหลังเป็นรถอันร้านค้าที่ไปนำกันประจำนะครับ อืม นี่ครับทีมงานเราก็ อยู่นี่ มีหม้องปลั๊กเสียบไฟเสียบหยังพร้อม <gasps> ดีครับได้การเลย สิได้เย็นๆเนาะ ทีมงานเรา หม้องอยู่หม้องเซากะ นำจั่งซี้ล่ะครับนี่เพิ่นมีปลั๊กมีหยังให้เสียบ ไคแหน่อยู่เดะพี่น้องครับ มีไฟพร้อม ถือว่าดีเลยครับถือว่าดีเลย นี่ร้านน้ำเริ่มมาเปิดแล้ว เดี๋ยวเราสิมาย่างเลาะแนวกิน ตรงนี้ก็น้องๆเพิ่นพากันนอนอยู่นะครับพักผ่อนอยู่เราก็บ่กวนเพิ่นนะครับพี่น้องครับ เฮ็ดงานเมื่อย ตลาดลองมาสิเออน่าสิแม่นช่วงแลงๆครับนี่ร้านน้ำเปิดแล้วนะครับทุกคน นี่ ข้าวมันไก่ก็กำลังเปิดเด้อครับพี่น้อง ฝั่งทางพี้ก็ยังมีคนอยู่นะครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ข้าวขาหมูข้าวมันไก่นะครับเริ่มแล้ว น่าสิแม่นช่วงแลงๆเด้อครับพี่น้อง ตลาดค่อยสิเปิดเนาะ ช่วงนี้ตลาด คนยังบ่มายังเช้าอยู่นะครับผม พ่อค้าแม่ค้าก็กำลังทยอย เข้ามาเปิด แล้วพาเลาะไปเรื่อยๆเด้อครับพี่น้องครับ นี่มาสอดออกทางที่รถเราจอด อืม รถพี่กานต์ชัยอยู่นี่เองโอ้บัดใดแท้ <laughs> เพลงไหนหิวข้าวบ่ มาแต่ไสนี่ มาไส เติมเงินโทรศัพท์โอ้ หน้าบ้าน โอ้เราจอดนอนแอร์คือกันพี่น้องครับ นี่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 พี่น้อง เขาก็นอนแอร์คือกันพี่การชัยวิไลศิลป์ นะครับ ว่าธรรมดาว่าธรรมดาจนจนขึ้นฝ้าเอาจนขึ้นฝ้าเอา มันเย็นข้างไรเอาพี่พี่น้องครับ แล้วก็เปิดหนาวเขาโคตรเนาะผมอยู่บ่ได้เด้เปิดหนาวปาน <laughs> เอาพี่น้องครับมาอัปเดตสถานการณ์ บริเวณงาน สำหรับมื้อนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับผม จะได้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับมีหยังก็คอมเมนต์มาบอกจาว่าโน้หัวม่วนพูดคุยกันในทางช่องคอมเมนต์นะครับผม แล้วพอกันคลิปต่อไปครับผมเดี๋ยวฮอดดีทวีศักดิ์ขอตัวไปหากินข้าวมาเข้าปะ อันนั้นคืออย่างนั้นลุยซื้อมาบ่ มันเป็นขยะเขาเจ้าที่มาเห็น อ๋อ โอเคครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆสุขุสุขคน ลืมลืมกระเป๋า นะ น้องเบียร์กับพ่อน้องเบียร์จานเบิร์ดกับพ่อจานเบิร์ดเนาะครับเนาะแต่ละคนกับ อันนี้โมเมนต์ไทยเฮาอันนี้ นะครับ สตาร์ทรถนอนอยู่นี่นะครับ เอาสู้กันไปครับ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นรนกันต่อไป ฮอดดี้ทวีศักดิ์อยู่นี่ ไปแล้วครับสวัสดีครับ